เรามาอย่างเป็นมิตร
มิตรภาพเหรอ
มิจฉาชีพนี่แหละจ้า เพราะตอนนี้ตลาดอสังหาริมทรัพย์ไทยน่าจับตามองมากๆของนักลงทุน จนเกิดช่องโหว่ให้มิจจี้อย่างเราแฝงตัวเข้ามา หาผลประโยชน์กับทั้งเจ้าของและเอเจนต์ ด้วยกลโกง ห้า ข้อใหญ่ๆ ตามนี้ ข้อที่หนึ่งนะครับไม่ใช้ชื่อและรูปโปรไฟล์ที่มีอยู่จริงนะครับและที่สำคัญนะครับไม่มีการยืนยันตัวตนที่ตรวจสอบได้ครับข้อที่สองนะครับทำท่าทีสนใจทรัพย์ของคุณแต่ไม่เคยมาดูทรัพย์แม้แต่ครั้งเดียวนะฮะและสำคัญไม่ต่อรองราคาแม้แต่นิดเดียวครับข้อที่สามนะครับพูดคุยแต่เรื่องการโอนจองเท่านั้นนะครับโดยที่จะโอนจองทันทีเดี๋ยวนี้นะฮะและจะเน้นการโอนเป็นหลักเท่านั้นนะครับโดยที่ไม่ดูรายละเอียดของทรัพย์เลยแม้แต่นิดเดียวครับข้อที่สี่นะครับเร่งรัดให้โอนเงินส่วนต่างกลับไปนะครับหากไม่โอนนะฮะจะขู่แจ้งความเพื่อให้ตัวเองได้เงินส่วนต่างกลับไปอย่างง่ายดายครับข้อที่ห้านะครับไม่ว่าจะซื้อหรือเช่านะครับมิจฉาชีพจะข้ามขั้นตอนการซื้ออสังหาริมทรัพย์ที่ถูกต้องนะครับโดยที่ไม่รู้แล้วก็ไม่สนใจการซื้ออสังหาริมทรัพย์ตามกฎหมายไทยครับ แต่ไม่ต้องกลัวไปนะครับผมมีห้าวิธีป้องกันกลโกงจากมิจฉาชีพครับ ข้อที่หนึ่งตรวจสอบที่มาของลูกค้าให้แน่ใจและชัดเจนว่าเป็นใครมีตัวตนจริงหรือไม่ครับข้อที่สองสังเกตวิธีการพูดคุยการดีลไม่ว่าจะซื้อหรือเช่าของลูกค้าโดยเน้นแต่การโอนเงินแต่ไม่มาดูทรัพย์จริง ข้อที่สามตรวจสอบสลิปและกระบวนการโอนเงินจากธนาคารเท่านั้นว่ามียอดเงินเข้าบัญชีคุณจริงหรือไม่ ข้อสี่อย่าหลงเชื่อโอนเงินส่วนต่างกลับไปในทันทีให้พักเงินเอาไว้ หนึ่งถึงสอง วันค่อยทำธุรกรรมต่อเพื่อป้องกันการโอนเงินจริงแต่ขอคืนเงินทีหลังครับ ข้อห้าให้ความสำคัญกับการซื้อหรือเช่าอย่างถูกต้องตามกฎหมายไทย เพียงคุณไม่หลงเชื่อทำธุรกรรมหรือกดลิงก์ใดๆตรวจสอบให้แน่ใจก็ป้องกันความเสียหายได้แน่นอน LivingInsider เห็นถึงความสำคัญของการรู้ให้ตระหนักโดยไม่ตระหนกนะครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนสำคัญที่เราช่วยป้องกันผู้ใช้งานระบบของเราทุกคนจากมิจฉาชีพด้วยความห่วงใยจาก LivingInsider ครับ